รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการนี้ดำเนินการถ่ายทำภายใต้มาตรการควบคุมโรคและข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
คชาภา Alright คชาภากูจะตามไปดู อยู่ที่ไหนก็จะบินไปซุ่มเรื่องราวความเป็นจริงกูจะ easy to ไกลไกลแค่ไหนก็จะพาไปดูผิดกับศรัทธาอ่ะ พวกเราก็กลับมาอ่ะเปิดประวัติของคุณดังปรัชญาให้ความเชื่อหลังแล้วมาให้ประจักษ์ตาอ่ะ คชาภาพาไปดูเหนือใต้ออกตกก็จะพาไปดูใกล้ไกลแค่ไหนก็จะบินไปดูคชาภาพาไปดู
สนับสนุนโดยสายการบินแอร์เอเชียใครๆก็บินได้
ส้มฉุนมีตัวตน
เพราะว่าผมเดินอยู่บนบ้านเนี่ยอยู่ได้ยินเสียงเคร่งเคร่งผุกผุก ระนาดครับ
คนสิงคโปร์คนต่างชาตินี่คือแบบพร้อมที่จะมาไหว้หรือถ้าไม่ได้ไหว้ก็ขอวิดีโอคอลก็ได้
ก็เป็นความฝันมาเล่นกับพี่ชี้ตัวพี่พี่ก็ซื้อตอนนั้นพี่อายุห้าสิบสามอ่ะก็ออกห้าสามเลย
เวลาที่คุณไม่มีละครหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะขอส้มฉุน
ก็จะก็จะขอส้มฉุนใช่ครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับสู่คชาภาพาไปดูครับไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง ห้าโมงเย็นกลับมาเจอกันอย่างนี้และแน่นอนวันนี้คุณซันประชากรกับคุณพลอยมาจริงๆ
ครับผม
วันนี้รายการจะพาไปดูที่ที่หนึ่ง
นี่จังหวัดอะไรฮะ
ชัยนาทครับคุณพลอย
วัดทรงเสวยจังหวัดชัยนาท
ถูกต้อง
ถ้าอย่างนั้นพาผมไปได้ไหม
ได้
อ่ะก่อนจะไปเนี่ยแกรู้ยังจะไปดูอะไรกัน ไปเจอไอ้ส้มฉุนครับ
อืม
วัดนี้นอกจากคุณจะไปเจอไอ้ส้มฉุนแล้วเขายังมีความศักดิ์สิทธิ์อภินิหารของหลวงปู่ย้อยเทพเจ้าวาจาสิทธิ์แห่งแม่น้ำท่าจีนเจ้าตำรับตำราแมงมุมขยุ่มทรัพย์ฮะ
ถ้าอย่างนั้นผมสองคนผมขอตัวไปกันเลยแล้วกันครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันวันนี้เรารู้จักกันแน่นอนไอ้ส้มฉุนคืออะไรฮะ
ตอนนี้ผมกับพี่ซันมาถึงชัยนาทแล้ว
อ่าจะพาชาวคชาภาพาไปดูไปดูว่าที่นี่เนี่ยคือวัดไอ้ส้มฉุนเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วเข้าไปดูกันเลยว่าจริงๆวัดนี้เนี่ยไม่ใช่ชื่อวัดไอ้ส้มฉุน
ฮะ
อ่าไม่ใช่วัดทรงเสวยด้วย ก่อนหน้านี้คือมีแบบว่าชื่อก่อนหน้านี้มาก่อน
อ๋อ
แล้วก็มีรัชกาลที่ห้ามาประทับจริง ๆ ด้วย เข้าไปถามกันเลยว่าประวัติความเป็นมาเป็นยังไง จะได้รู้เลยถามกูรูกันเลยดีกว่า
ได้ครับ
ตามผมไปเลย
ครับผม
ไป
วัดทรงเสวยตั้งอยู่ตำบลหนองน้อยอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบ
เมื่อสมัยรัชกาลที่ห้าก็มีหลวงปู่ค้อยนะอดีตเจ้าวาด ผู้ค้อยธรรมนิยังซึ่งท่านก็ได้เดินทางมาธุดงค์ปรากฏ แล้วก็ บูรณะวัดร้างวัดเกศรนั้นแล้วก็รวบรวมชาวบ้านนะมาบูรณะแล้วก็ ปรับปรุงพื้นที่ใหม่อะไรใหม่ในบริเวณวัดก็ตั้งชื่อใหม่ขึ้นชื่อว่าวัดราชเจริญธรรมแต่ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็จะไม่เรียกวัดราชเจริญธรรมเรียกตามชื่อหมู่บ้านก็คือบ้านหนองแค
แต่หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าได้เสด็จตรวจลำน้ำเก่าและแวะพักเสวยพระกรยาหารที่วัดแห่งนี้เมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด จึงได้พระราชทานนามว่าเสวยซึ่งเป็นที่มาของวัดทรงเสวยมาจนถึงปัจจุบัน
ท่าน้ำที่เรายืนอยู่จุดนี้ก็เป็นท่าน้ำที่ท่านเสด็จประพาสต้นและเสวยพระกยาหารณจุดนี้เลยครับ แล้วก็ท่านได้พระราชทานนามวัดใหม่เดิมให้พระราชทานนามคำว่าเสวยนะครับแต่ชาวบ้านและตะแป้นมัคทายกวัดก็ได้ขอใช้คำว่าทรงเข้าไปด้วยนะครับเนื่องจากคำว่าเสวยเป็นราชาศัพท์นะครับท่านก็ได้อนุญาตนะครับตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นต้นมาวัดนี้ก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดทรงเสวยเป็นต้นมาครับ
จริงๆแล้วเนี่ยมาถึงปุ๊บเนี่ยเราจะต้องมากราบสักการะอดีตเจ้าวาดของวัดทรงเสวยนะครับ เจ้าวาดรูปแรกเนี่ยคือหลวงปู่คอย นะครับหลวงปู่คอยเนี่ยจะเป็นเกจิที่ท่าน มา บูรณะวัดเนี้ยจากวัดล้างอ่ะให้ขึ้นมาเป็นวัดทรงเสวยณปัจจุบันเนี้ยก็คือหลวงปู่คอย
เห็นว่าหลวงปู่คอยเนี่ยมีศิษย์เอกชื่อหลวงพ่อย้อย ใช่ที่เขาโด่งดังเรื่องอะไรบ้างครับ
จริงๆแล้ว หลวงพ่อย้อยเนี่ย ได้เรียนวิชาจากทั้งหลวงปู่คอยและหลวงปู่สุขก็จะมีวิชาเรื่องเกี่ยวกับแมงมุมขยุ่มทรัพย์นะครับเกี่ยวกับคันธนูคต
คันธนูคต
ใช่แล้วก็เกี่ยวกับตะกรุด
วัดทรงเสวยแห่งนี้มีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังอย่างหลวงปู่ย้อยวิจารโน ซึ่งท่านคือศิษย์เอกของหลวงปู่คล้อยธรรมนิยังอดีตเจ้าอาวาสที่มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นอย่างมาก โดยหลวงปู่ย้อยเมื่อขึ้นรับตำแหน่งเจ้าอาวาสหลังจากพระอาจารย์มรณภาพลง ชาวบ้านก็ขนานนามให้ว่าเทพเจ้าวาจาศักดิ์สิทธิ์แห่งแม่น้ำท่าจีน
อันนี้จะเป็นห้องห้องที่ท่านใช้จำวัดแล้วก็ทำงานด้วย
ห้องทำงาน
นี่ ใช่ครับห้อง เนี่ยจำวัดแล้วก็ห้องทำงาน
เห็นเห็นเห็นคนเขาเล่ากันมาว่าท่านในวาจาศักดิ์สิทธิ์มากสามารถทำนายได้ด้วยว่าจะเป็นยังไงในอนาคตอย่างนี้เหรอครับ
ไอ้เรื่องวาจาสิทธิ์เนี่ยจริงๆแล้วเขาบอกว่าที่ ที่เล่าแล้วก็ประสบกันมาเนี่ยคือ เขาจะไม่ค่อยให้หลวงพ่อเนี่ยว่าหรือตำหนิใครแต่ถ้าหลวงพ่อได้ว่าไปแล้วเนี่ยว่าคนนู้นจะเป็นอย่างนี้คนนี้จะเป็นอย่างนั้นหรือตำหนิใครว่าจะเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้ ผลสุดท้ายเกิดขึ้นจริง เกิดขึ้นจริงเลยทุกครั้งที่ ญาติโยมมาหาเนี่ยญาติโยมก็จะให้หลวงพ่อพูดแต่สิ่งดีๆให้กับเขา เพราะว่าถือว่าท่านเป็นพระที่วาจาสิทธิ์อีกองค์หนึ่งนะครับในในเกจิยุคนั้น มันมีสมัยก่อนจะมีปลาเยอะใช่ไหมในแม่น้ำอ่ะหน้าวัดเนี่ยหลวงพ่อจะชอบให้อาหารปลาหรือให้ทานปลาก็คือเอา เศษอาหารที่จากพระฉันเสร็จเนี่ยที่บิณฑบาตมาเนี่ยเอาไปให้ปลาหน้าวัดปลาหน้าวัดก็จะเยอะ แล้วท่านบอกว่าถ้ามีคนมาลักเนี่ยท่านบอกว่าท่านไม่ชอบขอให้มือเน่าบ้างอะไรบ้างแต่ผลสุดท้ายมีมีคนน่ะมาลักจริง มามาจับปลาวัด
ขโมยปลาไป
ใช่ครับผลสุดท้ายต้องตัดนิ้วเน่า มือเน่า
ผมได้ยินอีกอย่างหนึ่งที่พี่ซันบอกผมว่า แมงมุมขยุ่มทรัพย์เนี่ย คืออะไรฮะ
แมงมุมขยุ้มทรัพย์เนี่ยเป็นวิชาเป็นวิชาของของหลวงพ่อพ่อย้อยนะครับที่สืบทอดมาแล้วก็พอดีท่านเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันเนี่ยท่านเห็นว่าวิชาเนี้ย ชาวบ้านเนี่ยมีการค้าขายกันเยอะเกี่ยวกับการเงินการค้าขายกันเยอะก็เลยสร้างแมงมุมขยุ้มทรัพย์ขึ้นมานะครับเป็นรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามจนปัจจุบันเนี่ย เหลือรุ่นสามอย่างเดียวนะครับ
อ๋อคือสร้างไปแล้วสามรุ่น
ใช่ครับ
หลวงปู่ย้อยวิจารโนซึ่งท่านเป็นต้นตำรับตำราแมงมุมขยุ่มทรัพย์ที่มีพุทธานุภาพด้านโชคลาภเงินทองการค้าการขายเจริญก้าวหน้ากำไรดีออกดอกออกผลเจริญงอกงาม ทำให้บรรดาลูกศิษย์ต่างเคารพและศรัทธาในความเข้มขลังและแก่กล้าวิชาอาคมของหลวงปู่ย้อยจนหาที่เปรียบมิได้
คนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับธุรกิจเกี่ยวกับพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ในชุมชนนี่แหละครับพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ในชุมชนเวลาไปขายของ เวลา ค้าขายเป็นร้านค้าที่อยู่ในชุมชนเนี่ยคือเขาขายดีมาก นะครับต้องมีพกกันส่วนใหญ่ต้องมีติดตัวกันติดตะกร้าติดตะกร้าตังติดตัวกันตลอดนะครับเพราะว่าพอมีแล้วเนี่ย เงินทอง ขายดิบขายดีนะครับเงินทองไหลมาเทมานะครับ
ก็เป็นความฝันมาเล่นกับพี่ชี้ตัวพี่พี่ก็ซื้อตอนนั้นพี่อายุห้าสิบสามอ่ะก็ออกห้าสามเลย
คนสิงคโปร์คนต่างชาตินี่คือแบบพร้อมที่จะมาไหว้หรือถ้าไม่ได้ไหว้ก็ขอวิดีโอคอลก็ได้
เพราะว่าผมเดินอยู่บนบ้านเนี่ยผมว่าเออคุยเล่นตามปกติแล้วก็ตอนกลางคืนสี่ทุ่มเองนะอยู่ๆอ่ะได้ยินเสียงเคร่งเคร่ง ระนาดครับ
สนับสนุนโดยสายการบินแอร์เอเชียใครๆก็บินได้